สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้กลับมาอยู่กับเหมียวอีกแล้ว วันนี้เหมียวจะพาเพื่อนๆไปตะลุยด่าน The Moon Tree กันตามเหมียวมาเลย ถ้าเราจะไป The Moon Tree นะคะ เราต้องออกมาจากทางขวาของบ้านและเดินตรงขึ้นไป เราจะเจอวาร์ปด้านบน เดินเข้าไปในวาร์ปและเราจะพบกับ map Hunting Ground นั่นเองนะคะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่นะ เมื่อเรามาอยู่ใน map Hunting Ground แบบนี้แล้ว ให้เราเดินออกไปทางซ้ายมือ ตรงไปเรื่อยๆเลย เจอกับดักก็ระวังกับดักกันด้วยนะ และก็เดินขึ้นมาด้านบนนะคะ เราจะเดินทางเข้า map The Moon Tree ตรงนี้ แต่การที่จะเข้าไปด้านในนั้น เราต้องผ่านเจ้าต้น Living Tree ตรงนี้นะคะ หรือต้นไม้ปีศาจนั่นเอง ซึ่งการจะเข้าไปนั้นก็ต้องมีของพอสมควรนะ เหมียวก็เลยต้องยืม ไอ ดี ของเพื่อนท่านหนึ่งมา เพื่อที่จะพาเพื่อนๆไปชมกัน เดี๋ยวตามเหมียวไปดูกันเลยเนาะ เรามาตีต้นไม้ก่อน เอาโอเค ว้าว หน้าตาด่านก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้ว ซึ่งในในแมปเนี้ย เหมียวอ่ะเคยพาเพื่อนๆเข้ามาแล้ว ถ้าใครเข้ามาในไลฟ์ก็จะได้ดูนะคะ คร่าวๆนะ แมปค่อนข้างสวยเลยล่ะ และถ้าเราจะเข้าไปเราก็ยังต้องตี <laughs> เจ้าต้นไม้ปีศาจอีกเช่นเคยนะ ซึ่ง monster ประจำ map นี้ก็คือเจ้าต้นไม้ปีศาจนะ เหมียว เอ๊ะ แต่ว่าเหมียวจะเข้าไปได้ไหมนะ เหมียวเอาเลือดมาไม่พอสิ โอเค เดี๋ยวลองดู พอไหมเนี่ย เหมือนจะไม่พอเลย อุ้ย อีกทีนึง เอ้ย เข้าไปได้แล้ว แมปนี้อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังนะคะ นอกจากเจ้าต้นไม้ปีศาจจะมาขวางทางเราแล้ว แล้วก็ยังมีต้นหนามนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น ถ้าเราไปตีโดนนะคะ เขาจะทำ damage กับเราถึง สิบเก้า damage เลยนะเพื่อนๆ ทำให้เลือดเราลดแบบพวบๆ แล้วเราก็อาจจะถูกน้องไก่หามกลับบ้านได้ งั้นเราก็มาเดินสำรวจป่ากันเลย หน้าตาของป่านี้ก็ค่อนข้างที่จะเขียวสดใสสวยงามเลยทีเดียวนะ เป็นแมปที่พอเหมียวเข้ามาแล้วเหมียวก็รู้สึกชอบอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าดูแล้วแบบ ทุกคนค่อนข้างใส่ใจ ไม่ใช่ทุกคน <laughs> เดฟใส่ใจทีเดียวเลยแหละ เป็นแบบที่กว้างแล้วก็สวยมากเลย นะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน สีสวยนะคะ และไฮไลท์สำคัญนะของแบบนี้ก็คือ เจ้าต้น Moon Tree นั่นเองนะ ต้นไม้ของพระจันทร์อยู่ตรงนี้ และก็จะมี แต่รอบนี้ไม่รู้จะมีบอสหรือเปล่านะ เหมือนจะไม่ได้ ไม่ได้มี ไม่ได้เจอบอสนะคะ บอส แบบนี้จะมีบอสอยู่นะคะ หนึ่งตัวนะ ประจำ ประจำแมป แต่ว่าเขาจะเป็นการสุ่มเกิดนะคะ ไม่ได้เกิดทุกรอบนะ เข้ามาบางครั้งก็เจอ บางครั้งก็ไม่เจอนะ เดี๋ยวเหมียวจะขึ้นรูปน้องให้ดูว่าน้องหน้าตาประมาณไหนนะ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้ ใช่แล้ว เป็นเจ้าต้นไม้ยักษ์ดุกดิกอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ โอเคค่ะ และก็มาถึงสิ่งที่เพื่อนๆรอคอย เหมียวได้ทำการอัปเดตแมปใหม่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาของแมปจะเป็นยังไง มาดูกันเลย นี่นะคะ หน้าตาภาพรวมกว้างๆของแมปนี้นะ เป็นยังไงที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยจุด drop ของทั้งหมดตอนที่เหมียวเจอนะคะ ทั้งหมด ห้า จุดนะ แล้วก็เป็นการสุ่ม drop เช่นกันนะคะ จุดเกิดเดียวกัน แต่สามารถสุ่ม drop เป็นได้ทั้งผลไม้และสมุนไพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรสีเขียวหรือสีแดง แต่ตอนนี้เหมียวยังไม่เจอสมุนไพรสีน้ำเงินเลยนะทุกคน ก็ลองดูถ้าเผื่อใครเข้ามาในแบบนี้แล้วเจอข้อมูลอะไรอัปเดตก็สามารถแคปรูปแล้วส่งให้เหมียวได้นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะช่วยอัปเดตลงในนี้ให้ แล้วก็จะได้เอาไปแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนนะ ช่วยกันคอมมูเราจะได้แข็งแรงและเติบโตนะ แล้วก็มีข้อสังเกตอีกนิดนึงนะคะ ในแมปจะมีจุด spawn กระรอกด้วย สอง จุดนะ เท่าที่เหมียวเจอนะคะ monster ประจำประจำ map นี้ก็คือ Living Tree แล้วก็จะมีเจ้าตัวบอสนะคะ ที่จะเกิดและเดินวนๆใกล้ๆตรงต้น ต้นพระจันทร์นะ ตรง ตรงน้ำตกตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะ และอย่าลืมใครเซฟรูปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะ หรือใครสะดวกตามไปดาวน์โหลดแผนที่ได้ใน Facebook Fan Page MeawStreamer ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เหมียวเอามาฝากเพื่อนๆเท่านี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ